ครับ
เออเอาคือว่าถุงเงินมาบ่
จ้ะ
เอา
ตัวเงิน
เอามาเด้อ
ตัวเงินพ่อมาจะบอกนำลูกมาเร็วพ่อ
อืม
น่าจะบอกกับพ่อแม่นบอกมาเด้อ
เออ
มามามาก่อน นาย มา กำลังเล่นของอยู่
อืม
ไปเล่นกับตาเพิ่น
โอ้
อืม
เพิ่นผมบอกเขามาเหมือน
โอ้อัน
เอาของไว้ก่อนลูกเอาของวางไว้ก่อนนาย
เพิ่นอันเล่นอยู่กับพุ่มปูตาบ่อยู่หั่นบ่
แม่น แม่นมาเล่นอยู่พุ่ม
อืม
ไปเล่นอยู่น้ำยาน้ำปู
เออ
อืมหมานบ่ยายเฮียงวัดว่าหัน
โอ้ยได้ทุนคืน
บ่
อืม
จ้า
วัดว่าหัน
ซื้อหลายอยู่
เออ
บ่
ได้ทุนคืน
เพิ่นมาบอกโค้งสุดท้าย
เพิ่นบอกคงจะถ่ายอัน
อืม
11 โมงแม่จัง
อืม
มาบอก
เออ
อืม
ลงคลิปก็บ่ทันบอกผู้ใดก็บ่ทัน
อันเลขสามตัวที่บอกตัวงวดก็ฟากันเอาเนาะ
อืม แม่นอยู่ดอก
เดี๋ยวเด้อเอาเดี๋ยวเด้อถ่า
519
อืม
ทีมงานแป๊บนึง
เออเออได้แล้วตั้งกล้องเอาแล้ว
มันกำลังสิบอกเด้อมันสิกำลังสิมาอยู่
เออ
เอามาพี่น้อง FC ทุกท่าน
ถุงเงินมาแม่ลูก
กำลังสิมาเลย
เพื่อนเอาถุงเงินพี่น้อง FC
เอออันนี้ก็เป็นของถุงเงินเพิ่นอยากเว้านำหลายเที่ยแล้ว ติดต่อกันเรียกว่า ซ่าหลายบ่ทันเพิ่น
มีสั่ง
เออเพิ่นก็เลยไปเรียนก่อน
เออ
มาเอิ้นหา
เออเฝ้าน้ำเล่น
สิเว้านำ รำคาญบ่เว้านำเลยบ่เว้านำเลยมีขาเล่นเซ้ย้เลย
โอ
เครียดไปอาดาเลยพี่น้อง
เออ
เครียดไปหาหลานเด้อเพิ่นก็ได้เครียดคือหมู่ได้จักเป็นหยัง
เออ เออ
ไปบ่
อืม
ง้อหลังคองหลังคองไปอาลาดเลยเด้
เออ อืมเพิ่นอยากเว้านำเพราะว่าเพิ่นอยากได้งานวันเกิด เพิ่นอยากได้เค้กวันเกิดซั่นเด้
โอ
อืม
เพิ่นก็เลยอยากเว้านำว่าซั่นว่า
้
อืม
งวดที่แล้วให้09
นั่นล่ะพอไว้เว้ายาก
09 กับ 19
แม่นบ่เนาะเงิน
โอ้
มาเร็วพอสิเว้านำ
ก็ 519นี่ตั้งแต่ต่องวด
อ่า
เพิ่นให้มาเด้อ FC ก็ไปซื้อ519
อืม
อืม
591ไล่เลขที่เลขลอตเตอรี่3ตัวท้าย
อืม
มาแล้วบ่ลูกละ
อืม
มาแล้วมาแล้วเด้อ
อืม
เอาเงินมาลูกมา
กำลังเล่นอยู่เนาะครับเนาะ
ฟังแนวทางน้องถุงเงินครับพี่น้อง FC งวดประจำวันที่
ครับผม
16 กุมภาพันธ์ 2567
ค่ะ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 พ่อพ่อพ่อ
อ่ะโอ้มาแล้วบ่ลูกเออ
พ่อเงินนะครับพ่อพ่อเงิน
โอ้ถุงเงินมาแล้วครับ FC ครับ
ครับครับพ่อเงินครับ
เออบักลาเป็นยังไงไปอันกองสลากลูก
พ่อผมไปกับเพื่อนมาสนุกมากเลยคนเยอะมากเลยครับ
โอ้
เยอะมากมากเลยื
อ มอันมีผู้ใดเป็นลูกไปทาวอยู่กองสลากนี่
อุ้ยเพื่อนก็มีหลายคนครับมันมากเลยผมดูไม่รู้ว่ามันใครบ้าง
โอ้
มันเยอะมากเลยครับ
โอ้มีคนเฒ่าคนแก่ด้วย
ใช่มีเฒ่าคนแก่มีม้าหน้าม้าเป็นหน้า อะไรหมดเลยคนแก่ๆผมขาวๆใส่ชุดขาวเยอะแยะเลยครับ
โอ้
มันเยอะมากเลยผมไปอยู่กับภูมิที่ข้างที่เข้าไป
โอ้ อืม
กองสลากครับ
ครับ
ผมเข้าไปเขาก็ไม่ให้เข้าเขายังไม่เปิดครับ
อืม อืมเอา
เขาก็ยังไม่ให้
เขายังไม่เปิดให้เข้าไปกองสลาก
ครับเขายังไม่ให้ผมเงินเลยผมเงินก็บอกว่า
อืม เออ
เขาก็สงสารเขาประกาศครับพบเขาประกาศผมก็ว่า
โอ้เขาประกาศว่ายังไงลูก
เขาบอกว่า เขาก็ฟังกันหลายคนพ่อผมก็
อืม
นั่งกับ คนแก่คนหนึ่งว่า หนูต้องรอก่อนต้องรอก่อนหนูจะเพิ่งกลับนะลูก
อ๋อ
ผมเงินก็รอรอเพราะว่าอยากได้มาให้แม่เฮียงเขา
อืม
ครับ
อืม
งวดที่แล้ว ก็ไม่มีใครได้กับแม่เฮียงแม่เฮียงเขาก็ได้อยู่คนเดียว
โอ้อืมอ๋อไม่เฮียงรอถุงเงินเด้ฟังถุงเงินพูดอยู่คนเดียวเด้ ก็ FC ก็เลยไม่ได้งวดนี้ FC
แล้วก็คนอื่นก็ยังไม่ได้เลยยายทุมก็ยังไม่ให้ได้เลย
โอ้ยายทุมก็ยังไม่ให้มา
เพราะ ครับยายทุมบอกว่าให้ไปเอาวันที่เท่าไหร่นะ
อืม
วันนั้นคุยกันแบบยายทุมเลย
อ๋อ
ยายทุมบอกว่า
อืม
ยายทุมบอกว่าให้ไปเอาวันไหนนะผมก็เล่าว่า
อืม
วันเกิดผมนะยาย
เออ
วันเกิดยายถามว่าวันเกิดถุงเงินวันไหนล่ะลูก
อืม
วันเกิดถุงเงินวันที่14 15ยาย
โอ้วันถุงเกิดวันเกิดของถุงเงินที่14 15เออเดี๋ยววันที่14เดี๋ยวพ่อจะจัดไอ
ครับ
งานวันเกิดให้ซื้อเค้กมาให้
ครับ
ถุงเงินดีใจไหมลูก
ดีใจครับดีใจครับมากมากเลยครับ
เออดีใจแล้วอย่าลืมนะถุง
ดีใจมากมากครับผมขอบคุณมากพ่อไหวมากมากเลยครับ
ถุงเงินก็ไปเอา เออเออเอาดีใจลูก
เราผมดีใจมากเลยเย่เย่เย่แม่
อืม โอ้ครับผมอืม
พ่อไหวจะจัดวันเกิดให้ผมแล้วอ่ะ
อ่าพ่อจะซื้อเค้กมาให้จัดงานวันเกิดให้
ดีใจมากเลยอยากไปหาพ่อจังเลยถ้าคืนนี้หนูไปหาพ่อดีกว่าแม่
เออ เอาเดี๋ยว
ผมจะไปหาพ่อนะ
เออจ้าจ้าเดี๋ยว ถุงเงินไปเอากองฉลากนี่ได้เลขตัวไหนมาลูก
ผมจะไปหาพ่อไหวนะลูก ครับผมไปมาแล้วครับ
เออ
ผมไปมาได้
ปู่ภูมิที่กองสลากให้ตัวไหนลูก
ผมไปมาเขาให้ประกาศบอกว่าเขาบอกว่า ให้ไปซื้อดูนะสามตัว
โอ้
สามตัวอะไรนะว่า
อืม
สามตัวอะไรนะในถุงเงินคิดดูก่อนนะพ่อนะ
เออเออ
ว่าเขาบอกมาแล้วแต่ว่าถุงเงินก็ลืมไปแล้วผมมันเล่นกับตาอยู่
อืม โอ้ไปเล่นกับตาจนลืม
ครับเดี๋ยว
ว้าว
อืม
ของเงินคิดก่อนนะพ่อนะ
เออเออเออคิดดีๆลูกคิดดีๆเพราะว่าให้ FC เพิ่นได้ด้วยกันทุกคน
ถุงเงินคิดก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ นะ ครับครับครับ
อืม
อืม
ครับวันนั้นผมโมโหนะโมโหพ่อมากเลย
อืม อืม
แล้วก็ผมก็นอนหลับแม่ก็อัดคลิปให้ถุงเงินฟังว่าของเงินตลกมากเลย
อืม
อืมครับอืม
ผมเงินตลกมาก
อืม
ผมเงินไม่ จะ ตอบว่ายังไงอายคนมากเลยผมตะโกน
เออ คนที่กองสลากเยอะเลยใช่ไหมลูก
เสียงดังมากเลยครับ
อืม
แม่เฮียงอ่านคลิปให้ผมฟัง
อืม
แม่เฮียงบอกว่าถงเงินมาดูสิแม่ทำอะไรให้ถงเงินฟัง
อืม
ถ้าถงเงินฟังแม่เฮียงก็เปิดโทรศัพท์แม่เฮียงให้ถงเงินฟังนะพ่อนะ
เออ
เสียงถงเงินโกงมากเลยอ่ะ
เออ
แล้วก็
เอาถุงเงินได้ตัวไหนลูก ที่ปู่ที่กองสลากให้ตัวไหนนะจำได้ไหมลูก
เดี๋ยวก่อนนะพ่อคุณผู้ชม ตัวไหนดีนะ ไหนนะเดี๋ยวนะพ่อนะ
อืม
ศูนย์อะไรนะ 017นะพ่อ
โอ้017
017ครับพี่น้อง
ครับ
โอ
FC
้
017ครับเขาบอกว่าให้ซื้อ3ตัวนะ3ตัวที่ว่า
อืม
ใช่ว่า อะไรนะ อะไรนะ
อืม
3ตัวที่หมุน2ครั้งอ่ะพ่อข้างหน้าหรือเปล่านะ
โอ้
ที่ 3
เลขท้ายสาม
สลาก
ด้วย
ตัวหมุนสองครั้งลอตเตอรี่
กินแบ่งรัฐบาลครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
3 ตัว 2 ครั้งว่า
อืม อืม
เขาพูดอย่างนั้นน่ะของเงินก็จำได้แล้วอ่ะจำได้แล้ว จำได้2หมุน2ครั้ง3ตัวพ่อ
โอ้หมุนสองครั้งสามตัว
ครับ
อืม
บอกว่าอย่างนั้นครับผมก็เล่าให้แม่เฮียงฟังแล้วนี่ครับ แล้วแม่
อืม
017
เฮียงยังไม่เล่าให้พ่อฟังหรอครับ
เออเล่าให้พ่อฟังแล้วแต่ตอนนี้อายุถุงเงินเท่าไหร่นะลูก
ครับ อายุของเงินเหรอครับ
ครับ
17 ปีครับ
โอ้ถุงเงินอายุ 17 ปีถุงเงิน
17 ปี
ใช่ 17ปี
เกิดวันที่เท่าไหร่นะลูก
วันที่วันเกิดผมเหรอครับ
ครับ
ผมวันเกิดผมวันที่14ครับ
โอ้
วันที่14ครับ
วันที่14ถุงเงินเกิดวันที่14อายุครบ17 ปีบ่ลูก
ครับ
อืม แล้วยายทุมบอกให้ไปเอาเลขวันไหนลูก
วันที่ยายบอกให้ไปเอาเลขแม่เฮียงวันที่14 15ครับ
โอ้วันที่ 14 15
ยายทุมส่งว่าอย่างนั้นบอกเดี๋ยวเอาให้แม่วันที่14 15นะ
ครับอืม
ของเงิน
อืม
ครับผมก็จะไปเอาวันที่14 15มาให้แม่เฮียงครับ
อืม
ครับ
อืมวันที่14 15ยายทุมบอกให้ไปเอาเลข ใช่ไหมลูก
ครับ
อืมตัวเลขที่ถุงเงิน ไป เอาที่กองฉลากได้ตัวไหนนะลูกจำได้ไหม
ก็บอกไปแล้วนี่พ่อก็บอกว่า01717ไง
โอ้017ครับ017ให้ FC จะได้ทุกคนไหมลูกงวดนี้
ไม่รู้แต่พ่อบอกอย่างนี้ของเงินก็จำพวกเงินก็ได้มาให้แม่เฮียงแม่เฮียงก็ อกว่า พ่อแม่จะซื้ออยู่
โอ
แม่บอกจะซื้อถุงเงินอยู่แม่เฮียงว่า
้ เออ เออเอา
ครับแม่เฮียงบอกแล้วว่าจะซื้อให้ถุงเงินอยู่
ครับผม อืม โอ้แม่เฮียงจะบอกจะซื้อให้ถุงเงินอยู่เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่หมุนสองครั้งใช่ไหมลูก
ครับ
อืมแล้วรางวัลที่หนึ่งปู่ให้ไปเอาวันไหนลูก
ปู่บอกว่าให้ไปใกล้ๆสิ้นเดือนครับ วันที่13นี่แหละ
อืม
ปู่ว่าให้ไปเอาวันที่13 14 15 มาบอกพี่ซี่เลย
โอ้ โอ้วันที่แปลวันที่13 14 15มาบอก FC เลย
ครับ
อืม
เดี๋ยวเพื่อนผมก็จะมาที่นี่รวมกันแล้วค่อยไปกันครับเพราะว่านั่งรถถุงเงินไป
อ๋อ
ครับ
อืม
เอารถถุงเงินไปครับกองสลากเลยมันมาใกล้ๆครับ
โอ้ถุงเงินจะเอารถถุงเงินไปกองสลากเลย
ครับผม
อืม
รถอยู่นี่2 คันครับเอามาไว้ที่นี่กับแม่ครับ
โอ้เอาไปไว้กับแม่สองคันแล้ว
ครับ
อืมโอ้แล้ว
แล้วมอเตอร์ไซค์ผมด้วยครับ
โอ้รถถุงเงินมีกี่คันลูก
รถถุงเงินมี17 คันครับ
โอ้มีตั้งรถตั้ง17คันนะลูก
ครับ
บาดตัว
ก็ผมนับอยู่มันมี17 คันนะ
โอ
ก็เมื่อวานยังเล่นกับแม่อยู่เลยเมื่อคืนเนี่ย
้ โอ้ครับ
ก็ไปอยู่กับแม่ไปซื้อเครื่องบินด้วยนะ
โอ้ตัวไป
ครับไปซื้อเครื่องบินด้วยนะพ่ออยู่บ้านพ่อไม่เห็นนะ
โอ้ไปซื้อเครื่องบินบ่ลูก อืม
ใช่ครับอยู่บ้านพ่อน่ะ
อืม
ผมเล่นอยู่ผมแม่ก็บอก
โอ้
ถุงเงินมามามาขึ้นข้างบนผมเงินก็วิ่ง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 สนุกเลยในเครื่องบินไงวะ
อืม เอา
ผมไม่เงินใจไปขึ้นบินก็วิ่ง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 ก็ห้องแม่ก็บอกว่า
โอ้
อะไรอ่ะบอกไปขึ้นมานั่งข้างบนข้างบนก็ไม่ขึ้น
อืมสนุกไหมลูกสนุกไหม อืม
แม่ยังก็โมโหให้ถุงเงิน ถุงเงินก็โดดขึ้นโดดลงแม่ยังก็โมโหให้ถุง
อืม
อืม
เงิน
อืม
ถุงเงินก็จะเล่นจะสนุกก็ดีกันนั่นแหละ
โอ้ อืม
สองตัวได้ยังน้องถุงเงิน
สองตัวเหรอ
สองตัวล่างลอตเตอรี่สองตัวล่างในวันเลขล่างสองตัวนี่
อืม
สองตัวนับ ยังไม่ให้อ่ะแม่ก็ยังไม่ให้ของเงินเลย
ว้ายมันจะหาได้ไหมล่ะ
อืม อืม
มา หมอโค้งสุดท้ายน่ะ
นะ เดี๋ยวจะเล่นกับตาไปเลยจะคุยกับตาให้นะ
อืม อืม
เล่นกับตาอยู่นะวันนี้จะคุยกับตาคุณยายกันนะ
โอ้จ้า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 เอาไปคุยกับคุณตาคุณยายอย่าลืมวันที่14เด้อลูกเด้อมาเป่าเค้กให้พ่อเด้อพ่อจะ
แล้วคุยกันใหม่นะ
จัดงานวันเกิดให้
ครับผมจะไปคืนนี้ครับ
โอ้เอาลูกเอาตาม
ผมจะไปหาพ่อคืนนี้ครับ
อ่าจ้าจ้าเอา
ผมไปนอนกับพ่อดีกว่าครับคืนนี้
ครับผมครับ
เดี๋ยวจะกลับมาเป็นคนสลากให้เลยครับผม
ครับผม
อ๋อครับผม
ครับผมเดี๋ยวเบอร์มาให้เลยนะจะซื้อกันเลยนะ
ครับผม
อืม
ครับ FC ครับน้องถุงเงินเนาะครับเนาะ
อืม อืม
เพิ่นก็อยากคุยหลายว่าซั่นว่าเพิ่นดีใจเพิ่นจะได้จัดงานวันเกิด
อืม อืม
อายุของถุงเงินครบ17ปีครับ FC ครับเกิดวันที่14
มา
หืม ไหนละลูก
สงสารมันนะเนี่ยตาบอกให้สงสา อะไร903หรือเปล่านะ
อืม
903
ว่าเงินจะลองพ่อฟังด้วยนี่ เป็นลูกพ่อฟังด้วยสิ903แล้วก็ล่าง 3 ตัว
903 เออ
35 25นี่แหละนะ
ล่าง35 903 35
นะได้ยินบ่90335บ่ เอา อันนี้ เขียนไว้เบื้องต้นก่อนนะครับเนาะ FC ครับผม มี ขอบใจลูกถุงเงินนะจ๊ะ
จ้าเดี๋ยวว่าจ้าจะไปหาพ่อนะ
จ้าจ้าจ้าเอา
แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมไปเล่นกับตายายก่อนนะครับ
ตอนเดี๋ยวตอนเย็นมาเล่นกับพ่อเด้อ ครับผม
ครับครับ
ครับ FC ครับ น้องถุงเงินก็ไปแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นก็มาบอกให้ FC เอาไว้ครับ FC ครับไปหาซื้อหยิบจับลอตเตอรี่ก่อน
ไปแล้ว
017
ไปแล้วฮัลโหลเห็นยัง
เป็น เลขหมุน เลขหมุน 2 ตัว
ไปแล้วไปแล้ว
นะครับเด้อลอตเตอรี่เลขท้ายลอตเตอรี่หมุน2ครั้งครับ FC ครับอายุของน้องถุงเงิน17 ปีเพิ่นเกิดวันที่14เนาะครับเนาะเพิ่นดีใจหลายเพิ่นจะได้จัดงานวันเกิดจะได้จัดให้เพิ่นครับ FC ครับ ตัวเลขแนวทางของน้องถุงเงิน
ไปแล้วไปแล้ว
ครับ
ไปแล้วพี่น้อง
ไปหอดจอแล้วเรียนอาจารย์
ติดตามไปเรื่อยนะครับเด้อ FC ครับเพราะว่าน้องถุงเงินนี่สิย้ำตัวเก่าบ่อันนี้เลขท้ายลอตเตอรี่นะครับเมื่อ3ตัวหมุน2ครั้ง ครับแล้วก็039อีกบ่
มาล่าสุดหลุดปากมานี่นี่นี่พี่น้อง
เออ เออ เออเอาครับผม
เอาจับหลุดปากก้อนสิไป
มา โอ้รถของข้านั่นกับรถป่าคือกัน มือนี่กับรถป่าคือกัน
หลุดปากก้อนสิไป
อืม
903เลขล่าง2ตัว35ได้ยินวางสั่นได้พี่น้องแต่ว่าบ่ชัดเจนบัดใด
โอ้ ครับผม
เพิ่นเว้าแบบ
ค่อยๆ
เพิ่นเครียดเพิ่นงอน ฟังเว้าอีหยังนี่
เออ
เออเพิ่นอยากได้งานวันเกิดเพิ่นญาติบ่จัดให้เพิ่นโอ้ครับ
แต่เพิ่นหลุดปากมาจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ
เออ โอ้
มื้อนี้ โค้งสุดท้ายอาจจะมาย้ำตัวนี้ให้
เออ35
มันหลุดหัวสุดท้ายกัน
ว่าจังซั่นล่ะ
นี่ได้ยินว่า35ติ
ได้ยินเพราะว่าเพิ่นเว้าแบบ
เออเพิ่นเด็กน้อยเนาะ
น้อยใจเว้าเสียงบ่ชัดเจนไป้ได้ไหมบางสุดท้ายพี่น้อง
โอ ครับ อันนี้บังสุดท้ายครับพี่ครับ
โอ้
903
ครับ
เลขท้ายเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่ หมุนสองครั้ง
ว้า
เหรอ
903 3ตัวนี่ละ
โอ้แล้วก็อัน017นี่เลขท้ายลอตเตอรี่หมุนสองครั้ง โอ
สามตัวท้าย
้ ครับผม
แต่ว่า903กับ35 35เพิ่นว่าเลขล่าง2ตัวเด้
นี่
ยินวางซะเด้
โอ้ เมื่อกี้นี่บ่ได้ยิน
เนาะ
ฟังผู้ฟังไกลๆเขาจะได้ยินผู้ฟังไกลบ่ได้ยินครับพี่ครับ เอาอันนี้เพิ่นฟังอยู่ไกลเพิ่นเอียงหูฟังหมดแล้วครับพี่ครับ
เอียงหูฟังพี่น้องข่อยเพราะว่าข่อยอยู่หลังอันนี้ข่อย
ครับผม เพิ่นอยู่หลังไมค์พอดีก็เลยได้ยินนะครับเนาะ เอา โชคหมานร่ำรวยทุกคนทุกคนครับผม
เอา ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมสำหรับ แนวทางน้องถุงเงินได้เพียงเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับผม
ครับผม